ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโศกพระอำเภอพลนะครับ เช้าวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันหวยออกนะครับ ขับรถออกมาจากบ้านนะครับ ดูนะครับฝน ตกทั้งคืนนะครับ ดูน้ำครับ โห นี่ ที่ผมถ่ายให้ดูตลอดนะครับ แปลงหญ้าผมตอนนี้นี่โบกมือบ๊ายบายแล้วนะครับนี่ นี่นะครับนี่ ที่ผมเลี้ยงวัวประจำ นะให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับนี่ตรงข้ามแปลงหญ้าผมนะครับ ดูนะครับนี่ ดูครับทุ่งนาครับ อันนี้เป็น เนี่ยเดี๋ยวแปลงหญ้าผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะจอดอยู่ตรงหน้าที่ว่าผม ปล่อยวัวมาผมจะไล่วัวลงตรงนี้ทุกวันนะครับ ดูก่อนนะครับ ระบบแม่นวดมือนะครับกระจก ดูครับ นู่นครับน้ำ เป็นชนิดที่แบบว่า ฝนดีมากเลยนะครับปีนี้ แปลงหญ้าผมสิบไร่ข้างล่างนะครับแปลงนี้ทั้งหมดสิบเจ็ดไร่กว่านะครับแปลงหญ้าข้างล่างนี้ท่วมหมดแล้วนะครับ แปลงหญ้าในทุ่งนานะครับ เช้าวันอังคารที่สิบหกวันหวยออกนะครับกรกฎาคมเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องดูฝั่งนี้นะครับ เอากระจกลงนะครับผมไม่ได้เปิดแอร์นะครับเนี่ย เป็นเวลาเช้าเจ็ดโมงเช้านะครับเนี่ยดูน้ำครับ เต็มหมดเลยนะครับเนี่ย รอบสามแล้วนะครับเนี่ย คิดดูว่าผม ทั้งปีนี้ผมสูบน้ำออกจากหญ้านะครับสูบแต่น้ำออกจากหญ้า ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะครับสูบออกแล้วก็ท่วม เว้นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันเนี่ยมาท่วมอีกแล้วนะครับเนี่ยนี่นะครับแต่ว่านี่เราให้ดูหญ้าตรงนี้นะครับเนี่ยแปลงหญ้ามันเอ่อแปลงหญ้าไนของเราเนะเอ้ยไม่ใช่ของเราของอ่าข้างอันนี้นะครับ แปลงหญ้าไนของอ่า ข้างเคียง ตรงนี้น้ำท่วมมาตั้งแต่ก่อนผมอีกแล้วครับน้ำท่วม เขียวๆนี่คือไม่ตายนะครับไม่ตายนะครับนี่คือถ้าท่วมไม่ถึงยอดมันก็ไม่ตายนะครับอ่า ท่วมท่วมได้นะครับเนี่ยอันนี้การันตีได้เลยหญ้าในนะครับนี่ แปลงนี้ตัดออกครึ่งแปลงแล้วครับแล้วก็น้ำก็ท่วมตลอดแล้วเป็นเดือนแล้วนะครับอันนี้ต้องถามว่าเป็นเดือนแล้วเป็นเดือนแล้ว ไม่ตายนะครับผมลงคลิปเรื่อยนะครับแปลงนี้ทำไมถึงได้ลงคลิปเรื่อยนะครับเพราะว่านี่มันอยู่ตรงข้ามกับที่ผมนะครับนี่นี่สระผม จะลายๆนิดหนึ่งนะครับเนี่ยแปลงนี้ก็เป็นสระผมนะครับเนี่ย ถ่ายให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับฝนก็ยังตกดินไปปล่อยอยู่นะครับนี่คือแบบว่าถ้าน้ำหญ้าไหนถ้าน้ำไม่ท่วมยอดก็ไม่ตายนะครับไม่ตายแต่ว่าอันไหนที่ตัดแล้วน้ำท่วมเนี่ย ตายนะครับไอ้ที่เขียวๆที่เห็นนี่คือน่าจะเป็นหญ้า อ่าอะไรนะหญ้าหวายกับ อ่าส่วนมากจะเป็นหญ้าหวายแหละครับแต่ว่าหญ้าไหนตรงนี้เขียวๆนี่คือหญ้าไหนหญ้าไหนไม่ตายนะครับไม่ตาย แต่ว่าก็ใช้งานไม่ได้นะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยใช้งานไม่ได้ครับ ใช้งานไม่ได้หมายถึงว่าตัดให้วัวก็ไม่ได้อ่าลงแปลงก็ไม่ได้นะครับทำนาก็ไม่ได้นะครับ ของผมก็ไม่ได้ทำนาแล้วมันก็อยู่อย่างนั้นแหละครับหญ้าก็ไม่ตายหญ้าก็เขียวงาม แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้นะครับ ปล่อยวัวไปก็ย่ำเล่นเฉยๆแล้วก็ตัดให้ก็ไม่ได้เพราะว่าลงเราลงแปลงไม่ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเช้านี้ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนครับผมสวัสดีครับ